สี่โมงแลง สี่โมงแลงประเทศ Sweden แล้วจ้ะทุกคน พ่อใหญ่เอารถเขาเก็บเขาอูเขาทีเรียบร้อยแล้ว พูน พวกเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพิ่นกระได เอารถเขาอูเขาทีแล้วสี่โมงแลงแล้วพี่น้อง ก็รถพ่อใหญ่มาจอดทิมไว้ อันนี้มาจอดทิมไว้แต่เมื่อวานนี่ตัวนี้ เบิ่งข้างข้าง บริษัท ข้างข้างบริษัทมันนี่ข้างทางรถไฟ สองข้างทางรถไฟจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เห็นปะ สองข้างทางรถไฟนี่จะเป็นดอก เคินดอกนี่ยังก่อ ที่ว่า ที่ว่ายอดมันเอาไปลวกกินได้อะ ที่ว่ายอดมันเอาไปลวกกินได้พี่น้องพูดนะ สองข้างทางตลอดแนวเลยเด้ โอ้ก็สิเห็นบ่ สิเห็นบ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะมันค่าตะแกรงเนาะ แต่มันก็ย้อน เดี๋ยวมันก็ย้อนแสงย้อนสอนพร้อม ดอกสีม่วงๆนั่นแหละเป็นช่อสีม่วงๆนั่นแหละพี่น้อง สองข้างทางเนี่ยจะบ่มีหยังดอกมีแต่ดอกหญ้าดอกไม้นั่นแหละ อืม อืม เห็นบ่เห็น บ่น่ะน้ำข้าง ทางข้างหยังมันนี่ก็ได้เห็นบ่ ดอกไม้จักว่าสีเหลืองสีขาวจักว่าสีม่วง ตลอดแนวเลยล่ะหุ่น คักอีหลี บ้านเข้าเจ้า พากันกลับบ้านละสี่โมงละพี่น้องไปบ้านนี่เมื่อบ้าน ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละผู้มีเวียกมีงานเฮ็ดก็มาเฮ็ด ปัดโธใส่หมวกปานแบดบอยเอาโลดโอ้ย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 
Nej, men vi kan börja med S M H I, de varnar för skyfallsliknande regn under onsdagen.
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งใส่หมวก ดูหุ่นสี่โมงกลับบ้านพี่น้องไป
Och det har då utfärdats också en gul varning på stora delar av Japan.
เออสิเว้าสู่ฟัง อีบนไป พ้อป่า
Det här regnet kan ge problem med översvämningar, även kraftig åska kan förekomma.
เห็ดไป ไปกับพ่อใหญ่มื้อนี้แหมพี่น้อง แล้วก็พาขึ้นเขาขึ้นหยังไปเนาะ ไปเอาไอ้ปอกเก็ตขยะเขาน่ะแหม ไปนำฟาร์มนำคอกม้านำฟาร์มงัวเขาเจ้าแม่นบ่ ไปเก็บอัน ไปเก็บอันปอกเก็ตขยะแหม ป่านนี้ไป พี่น้องเอ้ย ขึ้นเขาขึ้นภูไปเด้อน่ะลัดป่าสนป่าหยังไปบัดนี้ ยายบนละไปเลี้ยวเห็นเห็ดตาน่ะบ่เลี้ยวหาหยังดอก ตายายบนน่ะบ่เลี้ยวหาหยังดอกพี่น้องเดี๋ยวหาเห็ดอยู่ข้างป่าน่ะข้างป่าสนน่ะ น้ำป่าสนข้างทาง ไปพ้อเห็ด เหลียงหมู่หนึ่งโอ้ยเป็นพืชเหลียงเออเฮออยู่ พอดีช่วงจังหวะนั้นพ่อใหญ่ก็กำลังสิโทรถามบอสว่า ไอ้ที่สิให้ไปเอาน่ะมันอยู่บนใดมันบ่เขาหาเราหาบ่พ้อหาพิกัดมันบ่เห็น แล้วยายบุญก็กำลังสิบอกว่า darling darling ฉันเห็นเห็ด เราก็เบมือไว้ยกมือไว้ไปจะฟ้าเพิ่มจะฟ้าว่าว่าจังรถก็ขับเด้อเออ รถก็ขับไป ยายบุญโอ้ยพี่น้องเอ้ยใจสิละลาย เห็นเห็ดโอโอโอเป็นพืชอยู่ หลายคักหลายเนี่ย ถอยเขาอู้รถถอยเขาอู้ เขาเจ้าสิ เอาไว้เป็น เอาไว้เป็นที่เป็นทางของไผของมันอันนี้รถ รถดูดสิ่งปฏิกูลคันนี้
Har ringt minsann, jag hinner inte med.
คันนี้ดูดปฏิกูล ดูดซ่วมหมู่นี้จะเป็นเก็บขยะ เก็บขยะหมู่เป็นอันนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้จะเป็นรถดูดซ่วมพี่น้อง ลักษณะจังสี่จะเป็นรถดูดซ่วม
Ja, det är en bra låt, men
อันนี้รถพวกพนักงานขับมา
The show must go on.
อันนี้ทางนี้ก็เป็นออฟฟิศเป็น บางคนก็เจ้าก็นอนอยู่นี่เด้ ซุมไซก็นอนอยู่นี่เด้เขาสิมีห้อง ยายบนเข้าไปหลายเทื่อเราไปอันขี่ไปเหี่ยวหลายหลายเทื่อแล้วเข้าไปนี่เป็นห้องไผห้องมันแล้วก็ จะมีห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็มีห้องน้ำรวม มีบ่อนนั่งกินกาแฟกาแฟโน่นนี่นั่นเด้อยู่ในนี่พี่น้องห้องบ่แม่นน้อยๆห้องเด้ ยาวไปพูนจากบ่อนพ่อใหญ่เอารถเข้าไปจอดพุ่นล่ะ อืม บ่อนนี่ไปนี่ไปนี่เป็นห้างเป็นห้างนี่บ่อนเห็นเสาใหญ่ๆนี่ไปนี่ เลยไปหันเป็นห้างห้างบักใหญ่ อันนี้ข้างหน้านี่เป็นโรง ขายไม้ข้างหน้านี่
Distanslöparna Haile Gebrselassie,
สาม
han är härifrån och det handlar om det som
สามปี นี่น่ะสามปีนี่น่ะแต่เที่ยวอยู่
söker.
ตรงนี้เนาะกับพ่อใหญ่
Han har vunnit två olympiska guldmedaljer på tiotusen meter och han har satt flera världsrekord under sin karriär.
สามปีนี่นะพี่ น้อง
Haile är också känd för sitt positiva och inspirerande uppträdande.
มาสาม รอบก็สาม ปี ที่แล้วเราก็ว่าสิบ่ ก็ว่าสิบ่เอา ปิดเทอมสองเดือนปีที่แล้วสองเดือนเอาเต็มเต็มเลย เฮ็ดเต็มเต็มเลยยายบนก็ไปนำเล่าแทบสิซุมื้อก็เสาร์อาทิตย์ก็หยุดอืม นี่ยามเห็ดเกิดนี่น้ำไต่ต้นโอกนี่อันนี้ก็เอิ้นต้นโอกนี่นี่พี่น้องเกิดเบิดเด้นี่ เห็ดเกิดเบิดเด้ นี่บ่นี่เป็นโรงใหม่โรงขายใหม่ ทางรถไฟ ทางรถไฟสองข้างทางรถไฟดอกขาวออกลากดอกไม้ พี่น้องเอ้ย คักอีหลี บ้านเขาเจ้าคันหน้าซัมเมอร์นี่หน้าฝนหน้าร้อนนี่ สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นไปเบิด บัดนี้พอ บัดนี้พออั่น เข้าหน้าหิมะสิลงบัดนี้ ใบไม้เปลี่ยนสีจักว่าสีเหลืองสีแดงสีโอ้ย มันเปลี่ยนสีน่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ยังตะกลางล่ะบัดนี้หิมะลงขาวออกลาก น่ะหิเบิดหิมะก็เริ่มผลิใบขึ้นมาใหม่ก็สิประมาณนี้ อยากหยอกเฮาตัวนั้น มันนิ่งขามันนิ่งตีนคนเป็นบ้าบ่ เนี่ยดอกอันขาวๆเนี่ยมันหลายคักอีหลีพี่น้อง ขาวๆเป็นดอกหญ้าเด้ เป็นดอกหญ้า เขาเอิ้นวัชพืชวัชพืช วัชพืช ข้างข้างทางป่าหญ้าป่าหญ้าดอกมันเกิดขาวโล แล้วก็จะมีดอก มีดอกสีเหลือง สีขาวแล้วก็สีม่วงน่ะหลายตอนนี้หลายแฮง แวะเข้าห้างไปซื้อหยังอีกบุบาดนี้ โอ้ย คลิปนี้พาย่างเอ้ยคลิปนี้พา พาเลาะพาเลาะบ่อนเฮ็ดงานพ่อใหญ่พี่น้อง อันคลิปปัญหาเดี๋ยวยายบลสิเว้าสู่ฟังมันหลายแฮงปัญหานะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เบิ่งคลิปอย่างอื่นผสมไปนำ อืมไลฟ์สไตล์ไปพร้อม ที่บอกแต่ปัญหาหลายก็เบื่อ บ่เว้าแล้วก็สิ อกแตกตายติละเฮาก็ได้ อยากระบายออกอยากเว้าสู่ฟังผู้ใดบ่อยากฟังก็ เลื่อนผ่าน ยายบลก็ ปิดฟิวเจอร์แสดงความคิดเห็นเพราะว่าหยัง หลากหลายความคิด บางคนก็เข้ามา เม้นแบบสมน้ำหน้าบางคนก็เม้น ปัญหาอัน เจ้าต้องจั่งซั้นเจ้าต้องจั่งซี้ซึ่งเฮาก็เฮ็ดนำบ่ได้พี่น้องคันเฮาเฮ็ดนำได้เฮาก็เฮ็ดแล้ว แต่เฮาก็แค่ว่าอยากระบายในพื้นที่ของเฮาซื่อๆนี่ล่ะ ไผอยากฟังก็ฟังผู้ใดมีปัญหาคือกันก็ เออก็จะได้ มีกำลังใจว่าเอออย่างน้อยกูก็ยังมี คนอื่นมีปัญหาคือกูอิหยังประมาณนี้แหม หั่นล่ะพี่น้อง เอาพ่อใหญ่เลาจะเข้าไปห้างยายบลบ่ไปนำมันขี้คร้านเว้าซื่อๆซะขี้คร้านย่าง สิไปซื้อหยังซื้อหยังก็ซื้อโลดเด้อ You go alone. I wait here.
Ah. Okay. Up to you.
อืม อืมอืม Okay.
Up to you.
What you want buy?
Stay here alone.
Yeah. Up to you, stay here alone แล้วป่ะไป ไม่ยากหรอกยายบนนั่นน่ะนี่สิไปซื้ออิหยัง อิหยังก็มีกินอยู่ อิหยังก็บ่แล้วแจ่วปลาแดกบองบ่แล้วตำบ่แล้วขนมเส้นดอกยายบนน่ะ บักแตงก็มีตำ ปลาแซลมอนก็มีกุ้งก็มี เออไปนี่สิไปตำกินก็บ่จักแต่ว่ากินอันนี้ไป กระปุกหนึ่งแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้ ฮู้บ่ว่ายายบลกินอีหยังไปปุกหนึ่ง พี่น้อง ฮู้บ่ว่ายายบลกินอีหยังไปปุกหนึ่งยายบลกินอันนี้ หมากอัน หมากอีหยังก่อ หมากอันบลูเบอร์รี่กับหมากอีหยังอะหมากแดงๆส้มๆนะ เนี่ยเห็นบ่เต็มกระปุกหม้อกอกทั้งหมากราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ยายบลเอาพริกผงใส่เอาชูรสใส่เอารสดีใส่เอาเกลือใส่เอาน้ำตาลใส่คลุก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 มานี่ น้ำมันละลายออก ออกจากตู้เย็นซะแล้ว โอ้ยน้ำลายแตกกินเบิดกระปุกหนึ่งเบิดแล้วกระปุกกระปุกพี่น้อง นี่แหละ ยายบลก็เลยบ่อยากอีหยังมานี่อืมเห็นบ่ โอ้ยสุดยอด น้ำลายไหล ห่างเนี่ยมันห่างไงอยู่ห่างพูนอันไปทางพุ่น อันไปทางพุ่นเขาเจ้าขายเฟอร์นิเจอร์ ขายเฟอร์นิเจอร์พ่อใหญ่ก็มาซื้ออัน ตู้เย็นนี่ล่ะ ซื้อตู้เย็นนี่ วันนี้กลางๆนี่เป็นขาย ขายดอกไม้ ขายพันธุ์ดอกไม้นี่อยู่ตรงกลางนี่เขาเจ้าปิดแล้ว ปิดแล้วโต๊ะบ่เห็นเปิด อืม ไปทางนี้ ไปทางบนทางพี่เป็นขายแนวกิน ขายแนวกินพี่น้องทางนี้ นี่ละเอา เอาภาพเอาทุกอย่างไกลๆโตของยายบลที่สัมผัสแต่ละมือนี่ละมาฝากมาต้อน พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้า